นี่ เป็นพี่น้อง เอ้า ดอกนี่ พุ้น ดอกหนึ่ง พุ้น สองดอก ไปเก็บเลย เต็มตะกร้าคักๆ บ่สวยบ่ซั่นน่ะ เบิ่งแน่ บ่ต้องแกะ บ่ต้องเปิดเลยพี่น้อง ใบไม้บ่ต้องเปิดเลย มันเปิดให้เลย นี่ ดอกนี่อีก อุ้ย สวยงามเลย เบิ่งพี่น้อง เห็ดไคบ้านสวน บ่หน่อยเลยมื้อนี้ ล้นตะกร้าคักๆ ล้นมื้อนี้ ป๊าด แปลว่าเห็ดเริ่มออกละ เอ้า นี่ ดอกนี่จนมันเฒ่าแล้วบ่นี่ อุ้ย ค่อยๆ เก็บเด้อ <laughs> คันเฒ่าก็สิได้เอาลงเป็นเชื้อ แต่ว่ายังนะเนาะ ยังบ่ทันได้เฒ่าดอก อุ้ย ดอกงาม ดอกใหญ่ ค่อยๆ เก็บพี่น้อง เห็ดไคเฮา ดอกลักษณะเห็ดบ้านสวนเฮาจะเป็นดอกขาวแล้วก็ดอกใหญ่พี่น้องนะคะ ดอกขาวดอกใหญ่เนาะ เก็บบ่ทันได้ทั่วป่า อันนี้เอาให้ป่าทุกคนให้เบิ่งเลยว่านี่แหละคือป่าบ้านสวนเฮา ฮกบ่ บ่ถือบ่ฮกพี่น้อง แต่ว่าใบไม้หนาบ่ หนาค่ะทุกคน หนา คันเพิ่นบ่โผล่ขึ้นอีหลีบ่เห็น แต่ว่าส่วนมากเห็ดเฮามันดอกใหญ่ เพิ่นก็สิโผล่ใบตองขึ้นมา เฮาก็จะเห็นง่าย เอาไว้แล้วนี่ เอาเลย บานแล้วปานนั้น บ่ต้องเอาไว้ บ่ต้องเอาไว้ นี่ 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 อุ้ย เห็นบ่ เกือบเหยียบพุ้นนะ อุ้ย นี่นะ มันต้องได้เหยียบ ว้าย ใส่ เก็บเลย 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 คันเห็นแล้ว
เห็นไหม ฮะ เห็นบ่
บ่ โอ้ ดอกน้อย ดอกน้อย ดอก <laughs> ว่าสิเหยียบพี่น้อง เออ นี่ บ่แม่นมันสิแก่แล้วบ่พ่อ ฮะ
ดอกนี้
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่มันเป็นตามีอีกแท้นี่ นั่น เห็นบ่นี่ มีอีหลีคุณ นี่ล่ะ ยังว่าใบไม้มันหนาเว้ย บ่เคลียร์บ่เห็นเด้ นี่ นี่ มี นั่น เห็นบ่ จนเพิ่นสิเปื่อยแล้ว แต่ว่าดอกนี่นี่ เคลียร์แล้วบ่เอาบ่ บ่ละติ เอา คันซั่นเปิดออกเลย อย่าไปปิดไว้ เนาะ อย่าปิดไว้ เปิดเลย เบิ่งพี่น้อง บ่เคลียร์บ่เห็นนี่ เห็นบ่นี่ พอเอาแล้วบ้างนี่ก็ได้ฮะ ใส่กับพอ หรือเอาไว้ซะบนบ่
เออ
เอาไว้ก็เอาไว้จ้ะ ใส่ ดอกเดียว อู้ ดอกนี่ก็มื้อแลงนี่ก็สวย ป๊าด มื้อแลงนี่ก็ได้อีกตะกร้าหนึ่งพุ้นเด้อ แต่เป็นแบบนี้นะ ฮะ บ่เคลียร์มันบ่แม่นแล้ว เคลียร์ก็เห็นโลดพี่น้องเอ้ย เอ้า เคลียร์บ่ เห็นบ่ โอ้ อันนี้สวย พอเอา เอา เอา แม่นจะตุ่มอยู่ แต่ว่าถึงว่าคันมื้อแลงนี่ก็บานงามเด้ พี่น้อง หวายก็มีเด้ เบิ่งนี่ หวายก็มี หวายก็ต้นใหญ่พร้อมนะ หวายก็ต้นใหญ่ อู้ เต็มตะกร้า ป๊าด ป่านี่ผู้ใดบ่เก็บพุ้นนะ อุ้ย ขยำ เออ ปลูก ปลูก ตัวนั้นปลูก แต่ดวนนี่อย่าฟ้าว ดอกนี่อย่าฟ้าว เอา นี่เด้ เบิ่งแน่ โผล่ขึ้นมาจังไดนี่ เบิ่งดูนี่ นี่ เออ
สองดอกตัวนี้มันเน่าอยู่นี่
โอ้ย มันผุด บ่มีพากันย่างจักเทื่อติแถวนี้ โอ้ย อันนี้พอได้อยู่บ่ ฮะ พอได้เนาะ เอา พอได้ก็เอาซั่นนะ คันว่าพอได้ก็ปลูกต่อ เอา พอได้ก็เอา อันนี้เห็ดหยังล่ะพี่น้อง อ่ะ เห็ดที่เฮาบ่กิน เฮาสิบ่จับพี่น้อง แต่ว่าบ่เบื่อเด้ เห็ดนี่กินได้ คือเห็ดน้ำฝนนี่แหละพี่น้อง แต่เฮาก็สิปล่อยไป อันนี้เด้คุณ อุ้ย นั่นเห็นบ่ ว่าแล้วเห็ดจะออกอ้อมโพน ป๊าด นี่ล่ะ ถือว่าเก็บ คันมาเก็บซอยกันพี่น้อง เบิ่งเลยนี่ ตะกร้าเฮาล้นนี่ได้มื้อนี้ก็ได้ โอ้ย เก็บสะออนเห็ด อ้อมโพนจะออกดี เอา เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่พุ้น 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 ดอกนี้บ่ทันได้เอา ว่ามันยังงามอยู่ เลือกเอาพี่น้อง บ่ทันได้เอา บ่ทันได้เอา เก็บไป เอา ดอกนี้สวยบ่ โอ้ย แปลบๆ แล้วพี่น้อง มันบ่แม่นธรรมดาเด้ เห็ดบ้านสวนเฮาออกไปเบิด ใบไม้หนาเกินไป คันบ่เคลียร์ก็บ่ได้ คันบ่โผล่ขึ้นมาก็จั่งเห็นเด้อ มาหม่องเก่า หม่องที่ออกแรกๆ ออกแต่ก่อนหมู่ก่อน